สวัสดีครับ กับผมคุณครูสหรัฐปูตรีนะครับคุณครูโรงเรียนบ้านหนองถ้ำหรือคุณครูต้อนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับในการ ตะลุยโจทย์นะครับคณิตศาสตร์สำหรับการเตรียมความพร้อมในการสอบ โอเน็ต นะครับวันนี้เราจะมาลุยโจทย์เกี่ยวกับเรื่อง อารูปเรขาคณิตสามมิตินะครับทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาเริ่มตะลุยโจทย์กันนะครับ เราจะมาทบทวนกันก่อนนะครับว่ารูปเรขาสามมิติเนี่ยเรขาคณิตนะครับสามมิติเนี่ยนะครับ เรามีการ ดูยังไงมองยังไงบ้าง มีสามมิติด้านไหนบ้างนะครับ รูปเรขาคณิตสามมิติเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกันสามด้านนะครับสามมิติก็คือจะมีสามด้านนะครับ ก็คือจะมีด้านบนนะครับ ด้านบนก็คือเราจะมองจาก ด้านบนลงมาแบบนี้นะครับ เรียกว่าด้านบน ต่อไปด้านข้าง ด้านข้างก็คือเราจะมองจากด้านข้างเข้ามาอย่างนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านหน้าก็คือด้านหน้าที่เป็นเฟสตรงนี้นะครับ ก็จะมีด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะมีอยู่สามด้าน ด้านบน ด้านข้าง ด้านหน้า ก็จะเป็นวิธีการดูก็จะดู นะครับ ตามรูปแบบทรงของรูปที่เขากำหนดให้นะครับ ส่วนในภาพในส่วนของด้านบนนะครับ ในโจทย์ข้อนี้เขากำหนดรูปเรขาคณิตสามมิติมาให้นะครับ เขาให้พิจารณาว่ารูปภาพสองมิติข้อใด เป็นจริง นะครับ อันนี้เป็นข้อสอบจริงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ รูปใดรูปเรขาคณิตที่กำหนดให้รูปใดเป็นจริงนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับ เราก็มาสังเกตเลยนะครับ ดูดูด้าน ด้านหน้าก่อน ด้านหน้าของเราก็จะเป็นส่วนทางด้านนี้นะครับ วิธีเทคนิคการทำโจทย์ง่ายๆ ก็คือให้เราจุดก่อนนะครับ ที่เป็นด้านเดียวกันนะครับ ด้านหน้าผมก็จะจุดเป็น รูปวงกลมแบบนี้นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นพอเราได้ด้านหน้าเสร็จแล้วปุ๊บ เราอย่าเพิ่งไปดูด้านอื่นต่อนะครับ เรามาดูภาพด้านหน้าก่อนว่าเป็นรูปตัว L แบบนี้จริงหรือไม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยรูปภาพคอควายภาพด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปตัว L จริงถูกต้อง ทีนี้เรามาดูในช้อยคำตอบของเราครับ ข้อไหนที่ ข้อคอควายบอกว่าผิดแสดงว่าข้อนั้นเนี่ย จะถูกตัดช้อยไปได้เลย อย่างเช่นข้อนี้ครับ ข้อที่สองเขาบอกว่ารูปคอควายผิด ข้อนี้ตัดทิ้งไปได้เลย นะครับ นี่เป็นการทำโจทย์แบบตัดช้อยนะครับ ข้อไหนผิดอีกนะครับอ่าข้อคอควายถูกถูกถูกอันนี้ขออภัยนะครับ ข้อคอควาย นะครับ เป็นคอควายนะครับอ่าสำหรับ วิรับชมแก้ไขได้เลยนะครับ ข้อคอควายถูกนั้นเนี่ยเราตัดช้อยไปได้หนึ่งข้อ นะครับ ต่อไปมาดูรูปด้านข้าง ด้านข้าง เป็นรูปนี้นะครับ ผมจะเขียนเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้อ่ามีแค่สองรูป ถ้าเราวาดรูปก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ซ้อนกันแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยภาพด้านข้างเนี่ยในข้อขอไข่นะครับ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ เป็นรูป สี่เหลี่ยมลูกบาศก์สองรูปเรียงซ้อนกันนะครับนั้นเนี่ยข้อขอไข่ถูกดังนั้นเนี่ยเรามาตัดช้อยต่อข้อไหนที่ขอไข่ผิดนะครับ ข้อสามนั่นเองก็คือตัดทิ้งไปได้เลย อ่านี่เป็นการตัดทิ้งแสดงว่าเนี่ยครับโอกาสถูกเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสี่นะครับนะอ่าต่อไปมาดูรูปด้านบนด้านบนนะครับก็ เป็นรูป แนวนอนนะครับ ยาวมาอย่างนี้ นะ ให้เป็นตัว x แล้วกันนะครับ นี่เรากาไปอย่างนี้เลยในข้อสอบเราเขียนได้เลยนะครับ กาไปแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเนี่ยครับมีรูปสามรูปเรียงกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะไม่ดูไม่ดูคุยกับความสูงความลึกนะครับ ในการมองรูปเรขาคณิตสามมิติ เราจะมองแค่ว่าเราเห็นรูปอะไรบ้างในในแต่ละด้านที่เรามองเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว x แบบนี้สามอันปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยรูปกอไก่ก็ ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยเราก็มาดูรูปไหนที่ข้อกอไก่ผิดก็คือข้อสี่แล้วเนี่ยเราตัดช้อยข้อสี่ทิ้งได้เลย นะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อ ที่หนึ่งนะครับ ตอบข้อกอไก่ถูกขอไข่ถูก และก็คอควายถูกต้อง นะครับ โจทย์ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นข้อสอบจริงปี สองห้าห้าแปด นะครับในรูปเรขาคณิต สองมิตินะครับ มาดูกันข้อต่อไปครับ นะครับ ในส่วนของข้อนี้นะครับ เขาให้รูปมาสองรูปนะครับ เป็นภาพด้านหน้าและภาพด้านข้าง สิ่งที่โจทย์ต้องการจะรู้เนี่ยก็คือจำนวนลูกบาศก์นะครับที่มากที่สุด ที่เป็นไปได้ที่จะเกิดรูปสามมิตินี้เท่ากับข้อใดนะครับ ถ้าเราเจอในโจทย์ในแนวนี้นะครับ ให้เราดูทีละแถวนะครับ อย่ามาดูแถวแรกครับ เขาบอกว่ามากที่สุดนะครับ ด้านหน้านะมีสามลูกนะครับ และด้านข้างมองเข้าไปก็จะลึกมาอีกสามลูกนะครับ ให้เรานำจำนวนลูกบาศก์เนี่ยนะครับ คูณกันนะครับ สามก็สามคูณสามเลยเท่ากับ เก้านะครับ ส่วนด้านบนมีอยู่สองลูก แถวต่อไปนะครับ แถวต่อไปมีสองลูกนะครับ อันนี้ก็มีอยู่สองลูก ดังนั้นเนี่ยให้เอาสองคูณสองเท่ากับสี่ ดังนั้นเนี่ยพอเราได้จำนวนที่มากที่สุดที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับ ให้เราเอาเก้าไปบวกกับสี่ ดังนั้นเนี่ยโจทย์ข้อนี้คำตอบคือสิบสามนะครับ ดังนั้นเนี่ยลูกบาศก์ที่เป็นไปได้ก็คือสิบสามลูกนะครับ ตอบข้อที่สองได้เลย ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ก็คือเรามอง จากรูปตรงนี้ อันนี้เขาให้มาแค่สองด้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถดูทีละแถวทีละแถวได้เลย ให้นำจำนวนด้านหน้าคูณกับด้านข้างได้เลยนะครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อสอบจริง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ มาดูในส่วนของข้อถัดไปครับ ข้อที่ห้านะครับ เขากำหนดภาพนะครับสองมิตินะครับ เป็นภาพจากการมองด้านบนนะครับ มีตัวเลขกำกับด้วยว่า แต่ละรูปเนี่ย มีจำนวนลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่กี่ลูกนะครับ จากรูปนะเราก็มาพิจารณาก่อนนะครับ รูปที่หนึ่ง นะครับ รูปที่หนึ่ง ตรงนี้ ด้านหน้าสุดจากการมองด้านบนนะครับ มีหนึ่งลูกนะครับ อ่า นี่หนึ่งนะ ตรงนี้สามนะครับ ข้างๆมีหนึ่ง นะครับ ต่อไปมีอีกหนึ่งและข้างๆมีอีกสอง จากรูปแรกนี่ไม่ถูกต้องเลยนะครับ ข้อหนึ่งเราตัดทิ้งได้เลย นะครับ ต่อไปข้อที่สองครับ หนึ่งนะครับ อ่า นี่มีสาม โอเค ถูกต้องนะครับ ต่อไปมีหนึ่ง และต่อไปมีอีกหนึ่ง ต่อไปมีอีกสอง นี่นะครับ มองจากด้านบนด้านเดียวนะครับ นับจำนวนลูกบาศก์ถ้าถูกต้องตามรูปก็ถูกต้องนะครับ ข้อที่สองเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ทำไมข้อที่สามข้อที่สี่ไม่ถูกต้อง อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ จากด้านบน ตรงนี้มีหนึ่งอ่ะ ถูกต้องนะครับ ตรงนี้มีสาม ถูกต้อง อ่ะ แต่รูปด้านข้าง ตรงนี้มี หนึ่งนะครับ แต่ทีนี้รูปมันสลับขึ้นไปด้านบน แต่อันนี้ออกมาด้านข้างครับ ข้อนี้ก็เลยไม่ถูกต้อง ถึงแม้ตัวเลขจะถูกต้อง แต่ว่าตำแหน่งวางไม่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้อที่สี่ หนึ่งนะครับ สาม แต่ทีนี้รูปไปอยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งอ่า ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็นสองนะครับ ตำแหน่งของลูกบาศก์นั้นได้วางผิดนะครับดังนั้นข้อที่สี่ก็เลยผิดนะครับคำตอบที่ถูกต้องของเราก็คือข้อที่สอง อ่ะมาต่อที่ข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้เขาให้ ลูกบาศก์นะครับ สิบสี่ ลูกวางซ้อนกัน แล้วก็มีลูกที่ระบายสีอยู่สองลูกก็คือ สองลูกนี้นะครับ นี่ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับ สองลูกนี้ระบายสีอยู่ เขาบอกว่าสมมุติว่าถ้าเรา นำลูกที่ระบายสีออกไปเนี่ยจากการมองด้านหน้าและด้านข้างเป็นดังข้อใดนะครับ ข้อนี้ไม่ยากครับอ่าเราดูด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ ด้านหน้ารูปที่เจอก็จะเป็นรูปนี้นะครับ เราจะยังไม่ยุ่งกับรูปที่ระบายสีนะครับ นี่ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ จากการมองด้านหน้า แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเรานำลูกที่ระบายสีออกไปแล้วปุ๊บ เราก็ยังจะเห็นลูกที่ซ้อนอยู่ข้างหลังอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ ยังระบายเหมือนเดิมนะครับ รูปที่ได้ก็จะเป็นรูปอ่าลูกบาศก์ซ้อนกันแบบนี้นะครับ ด้านหน้า ปึ๊บสามแถวอ่ามาดูแถวแรกนะครับหนึ่ง สอง สามครบ แถวต่อไป นะครับ แถวนี้เมื่อเราเอาลูกนี้ออกไปปุ๊บ เราจะไม่เห็นข้างหลังดูจากแนวข้างหลังจะไม่มีลูกซ้อนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแถวนี้ไม่เห็นก็จะมาเริ่มที่แถวที่สอง นะครับ แบบนี้และแถวที่สาม แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ลูกบาศก์ที่เกิดจากการเรียงด้านหน้านะครับ จะเป็นรูป แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู choice ของเรา choice ของเราข้อไหนที่ไม่ใช่รูปแบบนี้บ้าง ตัดทิ้งได้เลยก็คือข้อสามกับข้อที่สี่ตัดทิ้งได้เลยเห็นไหมครับ เราดูแค่ด้านเดียวเราสามารถตัด choice ทิ้งไปได้สอง สอง choice แล้วนะครับ อ่าต่อไปมาดูด้านข้างต่อ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีรูปนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราตัดทิ้งก็ยังจะเห็นรูปรูปตรงนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยด้านนี้ด้านข้างยังมองเห็นอยู่นะครับ มีรูปข้างหลังนี่อีกหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะมองไม่เห็นแล้วเนื่องจากเราตัดทิ้งไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยรูปตรงนี้นะครับ อย่าลืมว่าตรงนี้ครับ ตรงที่มุมมันบังตรงนี้นะครับ มันยังมีลูกบาศก์ซ้อนกันลงมาอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยแถวสุดท้ายเนี่ยจะเห็นทั้งสามลูกดังนั้นเนี่ยเรามาเริ่มตรงแถวแรกก่อนนะครับ แถวแรกของเรานะครับ จะเห็นแค่สองลูก ขึ้นมานะครับ แถวแรกของเราตรงนี้นะครับ ลูกนี้เราเห็นไหมไม่เห็นแล้วนะครับ เห็นแค่หนึ่งลูกขึ้นมาปึ๊บปึ๊บ อ่า นะครับ แถวที่สองเห็นทั้งสามลูกเลยก็วาดไปเลยสามลูกหนึ่ง สอง สามนะครับ ส่วนแถวสุดท้ายนะครับ ก็เห็นทั้งสามลูกเหมือนกัน หนึ่ง สอง สามนะครับ ทีนี้เรามาเช็คตัวเลือกของเรานะครับ ภาพที่ มีรูปดังที่เราเห็นนะครับ นะ ก็จะมีรูปที่หนึ่งกับรูปที่สอง รูปที่เหมือนกับตัวอย่างที่เราทำไปนะครับ ก็จะเป็นข้อสอง เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ นี่ข้อนี้เลย
ขอบคุณที่รับชมและพบเทคนิคใหม่ๆได้ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ